โอ้บรรยากาศรอบเย็น หมู่บ้านช้างนะครับวันนี้ อ๋อมีการซ้อมช้างนะครับ ว้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเชือก งาทองกับสยาม
เนี่ยพ่องาทองใช่ไหม
ครับพ่องาทองพ่อ
พ่อ
สยาม
สยาม
งาทองเลยพ่อพ่อของงารถถังนะ
อืม
แล้วก็สยามน้องแฝด
เออ ไอ้ต่อยมันขี่วังจันทร์หรืออะไร ชื่อน้องอะไรวะ
อืม เนี่ยกำลังฝึก
โอ้ยเก่งมาก
วันนี้มาดูการซ้อมช้างครับทุกคน โอ้ออกกำลังกาย
นี่ถ่ายต่อย สวัสดีจ้า
โอ้
เก่ง
อันนี้คือช้างชื่ออะไรครับ
ขอบคุณ ชื่ออะไรต่อยขี่ตัวตัวเนี้ย พ่องาทอง
งาทอง
พ่อพลายสยาม
พายสยาม
ช้างช้าง
ตัวนี้อะไรไม่รู้
ถามว่าต่อยต่อยขี่ช้างอะไรชื่ออะไร จันเจ้า
เจ้าจันเจ้า
จันเจ้าอืม ฮะ
เท่มากต่อยจันเจ้า
อ๋อจันเจ้านะครับ
สวย
เออ
อ๋อให้ดูก้นกระเพื่อม
อันนี้มรกต
งาทองพ่อพลาย
งาทองไปแล้ว
เท่ พ่อพลายสยาม
สยาม มาดูเคยมาดูช้างซ้อมแบบนี้ไหมฮะ
โอ้ยสมัยก่อนนู่นในพเนียดเลย
อ๋อเหรอฮะ
ทำพิธีคล้องช้างตอนสมัยท่านหญิงอยู่ทำบ่อยมาก
ครับ
แล้วก็ทูลเชิญเสด็จพระองค์หญิงมาทอดพระเนตรพระองค์พาพระองค์โสมอะไรเงี้ย
อืม
ก็มากันมาดูพี่อ๋อมจัดยิ่งใหญ่
ครับผม
ดูตำแหน่งตัวเองนะคะตรงกลางคือ วงกลมสีขาวมรกตนะคะ เดินหน้ามาอีกค่ะเดินหน้ามาอีกสามสี่เก้าเลย มรกตเดินหน้าอีก โอเคจันเจ้าเดินหน้า โอเค อะไรก่อนนะลืมอ๋อออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
<laughs> เรียบร้อยพลอย น้องงานนี้พลอยไม่ขึ้นนะลูก อ๋อ หก น่ารักอ่ะ
วันหลังขอแนะนำให้บ้านที่อยู่ข้างหน้า
<laughs> น่าสนุกนะ
ครับ
ไม่ทีนี้มีซ้อมเนี่ยต้องบอกฉันนะฉันจะมา
อืม
ชอบ
ครับอลังการเนาะ
ฉันดู ฉันดูกี่ร้อยรอบฉันก็ไม่เบื่อ
ครับ
<laughs> ตัวมันอ้วนๆ
เออ
<laughs> ช้างก็อ้วนควานก็อ้วน
อ่า
เอ๊ะ หมอพลอยอะตัวกระจิตหนึ่ง <laughs> <laughs> เกาะเป็นลูกลิงเลย โอ้โหทำผมเท่ด้วยนะน่ารักอ่ะ
ปกติตอนสมัยก่อนเนี่ยเวลาซ้อมซ้อมช้างจะซ้อมอยู่ที่พะเนียด
ใช่ค่ะซ้อมข้างในเลยค่ะ
อืม
ซ้อมข้างใน
แต่ก่อนเนี่ยใช้ช้างประมาณกี่เชือกครับเวลาซ้อม้
โอ ยมากกว่านี้หลายเท่า
อืม
แล้วก็ เขาใส่ ชุดเชิ้ตอะไรที่แบบคล้องชงคล้องช้างเนี่ยแบบ โอ้ยดูมาเยอะแล้ว เนี่ยดูที่เนี่ย
ครับ อืม
สมเด็จพระพี่นางก็เสด็จ
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ย
ครับผม วันนี้วันนี้ได้รอบกี่ปีที่มาดูการซ้อมช้าง
โหสิบกว่าปีนะเนี่ย
สิบกว่าปีแล้วนะไม่ได้ไม่ได้มาชมแบบนี้ไม่ได้มาดูแบบนี้
สิบกว่าปีไม่ได้มา ใช่ใช่ก็มัวแต่ไป
อืม
ลูกสาวไปคลั่งขับรถแข่งไง
อืม อ่า
ก็ชีวิตก็เลยอยู่ พัทยาอยู่สนามพีระสกิจ
อืม
แล้วมาตอนหลังนี่ก็บุรีรัมย์
คุณฝนเนี่ยเคยเคยแบบเป็นควานช้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยแบบไปคุมช้างแบบ
ไม่เคยขี่แต่ว่าไม่ฮะแต่ส่วนใหญ่จะขี่ม้าไอเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อสองวันนี้ก็
เคย ขี่มา
ลูกสาวไปขี่เราขี่ไม่ไหวแล้ว
อืม ก็เลยให้ลูกสาวขี่เราไปดูแทน
ใช่เพราะเรียนหมดค่ะ
อืม
เรียนขี่ม้าเรียนอะไรเรียนกระโดด จัมปิ้ง
ครับ
เรียนหมด
ฮะ
เพราะว่าเป็นลูก
ครับผม
ลูกท่านหญิงเนี่ยต้องเรียนเป็นให้หมด
อืม
เรียนรำละครแบลเล่ขี่ม้าตีเทนนิสทำได้หมด
ครับ
คือไปที่สังคมไหนเขาทำอะไรคือเราก็ทำได้หมด ไปขี่ม้าแล้วก็มีชุดขี่ม้ามีหมวกซื้อจากอังกฤษ รองเท้าเนี่ย ยังบอกได้เลยถ้าจะทำบูทดีๆไปร้านเต็กชองนะซื้อที่อังกฤษ
อืม
เป็นบูทยางซื้อที่อังกฤษ
ครับผม
ถ้าจะตัดเป็นหนังก็ร้านเต็กชองเนี่ย ตรงแถวโอเรียนเต็ล
ช้างช้างที่นี่ อ่า มีช้างเชือกไหนบ้างที่ว่าทัน ทันสมัยคุณแม่ของ อ่า
นี่แหละค่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่างาทองเนี่ย ก่อนนี้เขาเด็ก
อ๋อ เคยเจอท่านหญิงแล้ว
เคยเจอค่ะ ตอนนั้นเล่นหนังไง เล่นหนังพระนเรศวรไง
อ๋อ อ๋อ เหรอครับ
ค่ะ
เคยเจอท่านหญิงแล้ว งาทองใช่ไหม
เอ่อสยามนี่ท่านก็โปรด
ครับผม อ๋อ สยามก็เคยเจอแล้ว
เธอ โอ้โห ท่านอยู่ที่นี่ท่านมาบ่อย
ครับ
งาทองเนี่ย ลูกรักเลย
อืม งาทองในลูกรักของท่านหญิงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อื
เขา เขาสมกับเป็นช้างศึก
ม
งาเขาไม่ยาวมาก
ครับ
งายาวจะสู้ใครได้อะ ถ้าเป็นสมัยโบราณ
อืม ครับ
สวยดูดิเห็นไหม งาตั้งเดะเลยเห็นไหม
ครับ อืม ใช่ครับ
เวลาเสยกันเนี่ย โอ้แล้วเรียบร้อย
ครับ คุณหมอพลอยก็วิ่งนะ เห็นไหม
อืม นี่แค่เนี้ย <laughs>
อ๋อ ไม่ทันรอบ
หลานรัก
ครับ
อุ้ยพลอย ขี่ช้างเนี่ยตัวเล็กๆแต่ก่อนเนี่ยแพรขี่เนี่ยตกช้างอยู่ในเนี้ย
อ๋อ เหรอครับ
น้องแพร ขี่ช้าง
อืม
แล้วก็ขี่ม้า ขี่ม้าศึกแบบคอยป้องกันช้างอุ้ยสมัยก่อนมีม้ามีอะไรด้วย
ครับ
เขาเรียกว่า คนไทยเขาเรียกควบใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียก
อือ
canter
อื
canter วิ่ง
ม ครับผม
น้องแพรก็ยังเก่งอยู่ ขี่ม้ายังเก่งอยู่ก็ยังเด็กอะ
ครับ
เราขี่ไม่ได้แล้วขี่ขี่ช้างหลังหัก
<chuckles>
<laughs> ไอ้ม้าหลังหัก
ม้าหลังหักเนาะ
ดูสิ ความเรียบร้อยเห็นไหมดู
ครับ
เห็นไหมดูงวงวางงวงนะ
ครับ
เป็นผู้ลากมากดีเลย
อืม
ลายสยามแบบเนี่ย งาทอง
ดึงไม่นิ่งอันนี้ไม่ออก
วันนี้ในรอบสิบปีมาเจอช้างที่กำลังซ้อมรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นเด็
ครับ
พอรู้ว่าซ้อมวิ่งแนบเลยมาดู
อืม
โอ้ยไม่มีเดินทะเงาะทะแงะไม่มี
อืม
แหมไม่ได้ติดยาเนี่ย
อ๋อ
อุ้ยจูขาวเนี่ย
ฮะ
นะ
อ๋อเช่นนี้ อันนี้พายมรกต อันนี้เยี่ยมฟ้า
เยี่ยมฟ้า
ใช่ไหมฮะใช่เยี่ยมฟ้าไหม
ไม่ทราบ
น่าจะเยี่ยมฟ้า
ถามเดถาม อืม อ๋อ เท่จริงๆ โอ้โหสง่า หนึ่ง อ่า ยก เก่งลูกเก่ง
โอ้โหอลังการเนาะ
อุ้ยตั้งแต่สมัย พระบรมศพแล้ว
ครับ
มาดูซ้อมอ่ะตอนนั้นน่ะ แล้วก็ไป เอาช้างไปไว้ที่รักษาดินแดนไงแล้วก็เอาปล่อยช้างนะแล้วเดินพาเหรดออกมา
อืม
แล้ว ฉันก็ อยู่ตรงมูลนิธิไงเพื่อนพึ่งพา ทำกับข้าว
ครับ
ใช่ไหมทำกับข้าว ลงทานอ่ะ กับพระองค์โสมอ่ะ แจกประชาชน นั้นทำอยู่งั้นอ่ะ โอ้โหสวยจังเลย เออพี่ออมขับรถมาแล้ว โอ้โหสวยจังเลย มาละถ่ายจัง เนี่ย เรียบเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะทุกคนครับก็เป็นบรรยากาศการซ้อมช้างนะครับ ซ้อมเดินตอนนี้รู้สึกว่า เชือกนี้จะเริ่มคล่องละ คุณออมมากำกับดูแลเต็มที่เลย
ขาวเมื่อก่อนนี่มันเล็กเดี๋ยวมันใหญ่
อ่ะยิงธนูแล้วก็พุ่งหอก
ร้อยนะคะเข้าใจตรงกัน ออกข้างนอกออกนอกเป้าเลย
ปุ๊บ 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 ปุ๊บโอ้โห ปุ๊บ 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 ปุ๊บ
โอ้ไปไกลแล้ว
โอ้โห นี่คือบรรยากาศวันนี้ครับสุดมันเลยฮะ สุดมันเลยฮะการซ้อมช้าง พุ่งหอกพุ่งเหลายิงธนูฝึกเดิน นะเกิดความพร้อมเพรียงอย่างมากช้างใหม่ก็ว่ากันไปครับ ช้างใหม่ก็ค่อยฝึกไป